ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะก็มาดูที่ หลังหวยออกนะฮะ ก็ยินดีกับสมาชิกนะฮะที่ถูก นะครับ สมาชิกคงจะทราบกันแล้วนะฮะว่า นะครับหวยออกตัวไหน นะครับสมาชิกนะอันนี้ก็คือสำหรับชุดสรุป นะครับ ชุดสรุปบนล่าง นะครับสำหรับช่องแอดทร นักคำนวณนี้ผมเน้นให้ชุดเดียวคือแปดห้าเจ็ดนะฮะไม่มีแปดห้า แปดห้ามันอยู่ข้างล่างนะสมาชิกนะแต่สำหรับอีกช่องหนึ่ง นะช่องแอดทรตำราพารวยอีกแล้วครับท่าน งวดนี้เข้าเป็นงวดที่สองอีกแล้วเต็มๆเลยฮะห้าแปด วิ่งห้าตัวเดียว นะฮะในกลุ่มไลน์ก็ถูกกันเยอะแยะนะฮะสำหรับช่องแอดทรตำราพารวยสำหรับช่องนี้นะฮะ นะครับก็ต้อง เลขเลขเด่นก็เข้านะฮะเลขห้า นะฮะเลขห้ากับเลขเจ็ดนะฮะ ข้างล่างก็มีแต่ห้าแปดมันก็ดันขึ้นบนอันนี้แปดห้าเจ็ดมันออกสองห้าแปดนะสมาชิกนะก็ไม่ก็ไม่มีห้าแปด นะฮะ นะครับสำหรับช่อง ชุดสรุปนักคำนวณ แอดทรนักคำนวณแต่ช่องแอดทรตำราพารวยห้าแปดเต็มๆเลยเลขเก้าชุดนะฮะสมาชิกนะอันนี้ผมตัด จากเก้าชุดมาไม่มีห้าแปดนะครับ ก็บนนะฮะอันนี้บนออก สำหรับ เลขบนนะฮะออกสอง ห้าแปดข้างล่างออกแปดสองนะสมาชิกนะ สมาชิกก็ ครับสมาชิก ก็อันนี้ก็ถือว่าเสียวละฮะสมาชิกสำหรับตัวนี้เน้นให้ตัวเดียว นะฮะเลขสองก็ดันมานะสมาชิกก็น่าเสียดายสำหรับตัวเน้นผมเน้นให้เลขสามตัวผมเน้นให้แปดห้าห้าเจ็ดนะมัน มาตัวนี้นะฮะ ก็เสียวนะสมาชิกนะ เสียวเลยนะสำหรับเลขล่างนี่ก็ นะฮะ ตัวนี้ก็ดันขึ้นไปข้างบนนะฮะแปดห้าแปด นะสมาชิกนะก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกช่องนี้ด้วยนะฮะ นะที่บนตัดห้าแปดออกนะฮะแต่อีกช่องหนึ่งเข้าเต็มเต็มห้าแปดนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้ นะสมาชิก อันนี้ชุดสรุป ชุดเต็มนะสมาชิกอ่ามาดูที่ว่ามีสูตรไหนเข้ามั่งสำหรับช่องนี้นะครับสมาชิกนะ ก็ อันนี้นะครับเด่นล่างแบบสองตัวนะสมาชิกนะสามกับแปดมาตัวหนึ่งก็มาที่เลขแปดนะเดี๋ยวผมมาทำต่อให้นะสมาชิกนะช่องแอดทรนักคำนวณ นะมีสูตรนี้ก็เข้านะครับ แล้วก็บนตัวเดียวนะฮะ เป็นสูตรเก่านะฮะสมาชิกนะ ก็ต่อจากจากงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ได้เลขห้า นะครับ ก็ก็ออก ก็ออกอ่าสองห้าแปดนะฮะก็มาที่เลขห้าเดี๋ยวก็มาทำต่อให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นเด่นบนแบบสามตัวสูตรเก่านะฮะผมเน้นไปที่เลขห้าอยู่ สมาชิกนะ นะครับเดินจริงตามนี้เลยนะสมาชิก ฮะ ก็มาที่เลขห้าจริงๆฮะงวดนี้นะครับก็เข้านะฮะสามตัว นะฮะ เลขอ่าทางเดินเลขผมนั่นแหละฮะศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองวันนี้ได้ห้าหกเจ็ดผมเน้นไปที่เลขห้าก็ออกสองห้าแปดก็มาเดี๋ยวมาทำต่อให้ นะครับสมาชิกนะอันนี้ก็น่าเสียดายสมาชิกขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยสองสูตรมาแต่สูตรที่สองนะฮะอันนี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรแรกไม่มามาสูตรที่สองนะฮะเดี๋ยวงวดงวดหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้นะฮะสมาชิกนะ ก็ถือว่าเข้าสูตร เลขเลขห้านี่นะฮะเข้านะครับ ก็เดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับสมาชิกนะอ่ะแล้วก็มาดูสูตรชุดสิบหน่วยล่างนี้นะสมาชิกนะขอโทษขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยฮะ แปดกับสองมันออกแปดสองนะฮะแปดกับสอง ก็มาที่ตำแหน่งเอ่อชุดเดียวกันนะฮะก็ไม่ได้จับนะฮะ นะครับก็เดี๋ยวมาทำให้ต่อให้ถึงจะหลุดสำหรับสูตร สิบหน่วยล่างนี้อันนี้ชุดเต็มนะสมาชิกชุดสรุปล่างชุดเต็ม มีแต่ห้าสองมาเน้นที่ห้าแปดก็มันก็ ก็ไปขึ้นบนห้าแปดนะสมาชิกนะ สูตรล่างชุดเต็มอันนี้ คู่โต๊ดบนอันนี้คู่โต๊ดบนนะสมาชิกนะจะเป็นคู่โต๊ดบนมาได้ร้อยสิบหน่วยอันนี้ก็มานะฮะสมาชิกนะสองแปด เข้าคู่ชุดสองแปดเนี่ยออกสอง สองห้าแปดนะฮะก็เข้าคู่ชุดสองแปดเข้าคู่ชุดนี้เดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้นะ นะฮะก็ถือว่าเข้านะฮะสมาชิกนะสูตรนี้นะครับ สูตรที่อ่าสูตรนี้แหละฮะที่สมาชิกคอมเมนต์ผมไม่ค่อยค่อยดีเท่าไหร่ผมจำได้ คู่โต๊ดบนนะ สูตรนี้แหละฮะมันก็มาเข้าที่สองแปดคู่โต๊ดนะสมาชิกนะเดี๋ยวมาทำต่อให้ นะครับ แล้วก็เลขชุดสามตัวโอ้ใจจะวาย นะฮะใจจะขาด นะฮะเน้นที่เนี้ยเน้นที่มีเลขห้าเนี่ยสมาชิกเห็นไหมฮะ ก็สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วมาที่คู่โต๊ดหกอันนี้มาสองกับห้าเห็นไหมฮะสมาชิก มันขาดเลขแปดไปเหมือนเดิมอีกแล้วฮะ น่าเสียดายฮะนี้ นะฮะมาที่สองแปดเออมาที่สองห้าเนี่ยฮะ สองห้า หลักร้อยนี่หลุดนะฮะสมาชิกแล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อให้นะถึงจะหลุดเออเข้าสองตัวอยู่นะฮะสมาชิกนะ ก็สำหรับช่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับสมาชิกนะ ก็ขอบคุณสมาชิก นะครับทุกทุกท่านนะที่ ให้การติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะผม นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยเพราะว่าอีกช่องช่องแอดทอนตำราพารวยอันนั้นผมสรุป นะครับ เข้าเต็มๆเลยงวดนี้นะฮะสำหรับช่องนี้ผมก็ ให้ล่างนะฮะห้าแปดก็ไปขึ้นบนให้บนแปดห้าเจ็ดก็ออกสองสองห้าแปดนะฮะอันนี้ไม่มีสำหรับช่องนี้ไม่มี ไม่มีห้าแปดนะฮะสมาชิกนะ นะครับ ก็ ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะฮะมีนะฮะเก้าชุดของช่องแอดทอนตำราพารวยห้าแปดเต็มๆเลยนะฮะมีคู่ชุดห้าสองด้วยฟันตัวเดียวช่องแอดทอนตำราพารวยก็คือเลขห้า นะฮะบน อันนั้นสำหรับช่องนั้นนะฮะล่างแปดสองนะฮะ เน้นไปที่ห้าแปดกับห้าหกกับเจ็ดหกนะมัน ออก ห้าแปดมันขึ้นบน นะฮะ เหมือนช่องนี้เลยนะสมาชิกนะก็ก็อันนี้ ช่องแอดทอนตำราพารวยนะก็เข้านะฮะเต็มเต็มห้าแปดนะครับ สำหรับช่องนี้ก็แต่เน้นนะสมาชิกนะ ผมเน้นไปที่ที่เลขตัวเดียวกันนะฮะแปดห้าเจ็ดเนี่ยฮะ นะทั้งสองช่องเลยเสียดายนะผมเสียดายมากๆเลยนะฮะน่าจะออกเจ็ด ห้าแปดนะฮะไม่น่าจะออกสองห้าแปดนะสมาชิกนะก็ผิดไปแต้มหนึ่งทั้งสองช่องเลย นะครับก็ช่องนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะสมาชิกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ นำ เอาสูตรไหนกันก่อนนะสมาชิกนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ นะครับสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับ ผมจะนำ ชุดเด่นล่างแบบสองตัวนี้มาลงให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนนะฮะมันมีอีกหลายหลายสูตรนะฮะที่ผมไม่ได้นำมาให้ดูใน ในหลังหวยออกนี้นะฮะมันจะมีเข้าอยู่หลายสูตรเฉพาะสูตรล่างนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะนำสูตรสูตรนี้มาให้ชมกันก่อนเลยนะฮะเลขสองตัวมาตัวงวดนี้มาเลขที่เลขแปดเนี่ยฮะนะสมาชิกนะ ก็ฝากฝากติดตามช่องผมด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คุยกันหลังหวยออกนี้ก็ยินดีกับสมาชิกที่ถูกนะฮะก็ สมาชิกท่านไหนไม่ถูกนะฮะก็ว่ากันใหม่ฮะอีกสิบห้าวันนะสมาชิกนะ ก็ดูให้เพื่อเป็นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะมามาฟังคำเตือนกันก่อนนะสมาชิกช่วงท้ายคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะ อยู่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบนะฮะสูตรไหนสมาชิกชอบแล้วก็นำไปพิจารณาเอาเองนำไปใช้นะครับถ้าสูตรหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมเตือนไว้ เตือนทุกคลิปนะฮะสมาชิกนะก็ดูไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะอย่างเช่นชุดชุดสรุปนี้นะฮะก็มาที่เด่นห้าบนนะฮะอันนี้ก็ได้แค่เสียอันนี้ห้าแปดล่างก็ไปขึ้นบน นะครับสำหรับช่องนี้นะครับสมาชิกนะ ครับ ทุกๆข้อมูลเป็นเป็นเพียงแนวทางนะสมาชิกนะ นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ เล่น ล่าง กันก่อนเลยพรุ่งนี้นะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ